ไม่เป็นไร เริ่มหลังแล้วกูโอ้โหไม่เจอด้วยไอ้เอ้ย ไม่อยากเจียซิเลยว่ะ ของเล่นทั้งนั้นเลย
ก็บอกว่าใหม่ไหม
ก็เอาอันไม้เอาไว้สองใบยังไงล่ะ
ไม่อันมาเก็บ เอาไปเลยเอาลืม เยอะ เอาไป
เขาเลย
อาทีนานจังไม่สัก
เป็นไอ้ฟ้า อาตีแค่เนี้ย14
เข้าเลย นะยังเสือกตกแดงอีกไม่ต้องเล่นครับ แว่น
ก็เอาครับ
เบฟมาก็ต้องเบฟกลับสิวะ
เฮ้ยจะเอางั้นจริงเหรอวะก็เข้าอยู่ จะเอางั้นใช่ไหมอ๋อได้นะอ๋อได้นะอ๋อ
<laughs> ออมสามารถโชว์มือให้กล้องได้ดูนะ โชว์ได้นะ ลงหน่อยเออ สุดตีนวะ
สกิล มือสามใบนะ
คนนั้นเจอ
โอ้โหติดกัน
เออ ใบนั้น
เบรฟอยู่โซ่หนึ่งจบเลยขึ้นมือ
ขี้มันนับเป็นเกียร์สองเหรอวะหรือว่าอ๋อมันติดเบฟนี่หว่ามันคอเบฟ
มันกระโดดเบฟใช่
มินเทคเบฟสองอันนะดับเบิลเบฟไหมล่ะ
แวนกับขอมือ
คิดหนัก
คิดหนักจริง
สักไหนก็ได้
เอาแวนการ์ด
ก็
ออกข้าง
เอาไป
อ่ะตัดทิกขอหมื่น
เอาไป
ขึ้นมือมา
จัดไปดิ
ไปไม่ถูกเลย เอาไงดีวะ
เขาเบฟเราต้องเบลส
แน่แน่แน่ยังอีกยังอีก
เราต้องเชื่อมัน อติเวน
เข้าพลังแวน
อติเวน
เข้าเลย
10 นาที
พลังแวน
ติ สี่ข้างไม่เข้าไม่เข้า
ตีได้ข้าง
ผ่านไป
ก็ได้ก็ได้เซาซีจังเลยอ่ะ ไม่ได้เฮีย
เขาคักเกตทั้งที่เขาก็ลืมไปว่าเขาลืมไปว่าเด็กเด็กนี้ไม่มีซีบีด้วย
เบฟ ไม่ก็ ไม่อยากให้แบบว่า
อ๋ออยากได้โซมากดคนนี้ไงคุ้มค่า
ใช่ แว่นนะขอ5,000
มาจากข้าง
เอาแว่นขอมือ
เจ็บปวด เข้าเลยอ่ะ
นี่ขึ้น
เฮ้ย
เอาโซไปแล้วนะขึ้นมือไป
จั่วเหมือนเดิมเลย ตกแดมเดิมจั่วใบเดิมนะเว้ย
เดจาวู ว้าวจากโก้
เราได้ปกคลิปแล้วอ่ะ
เขามาสำล้านยังไงล่ะตัวเริ่มมาตายละ
ไอ้เชี่ย
นอกจากนั้นแล้วนะมันไม่จบแค่นั้นหรอกจุนนิ่งสไตล์เองไง
เชี่ยจูนิ่งสไตล์ ไปดูไปเจอคลิปหนึ่งของช่องหนึ่งมาไม่พูดถึงแล้วกันเดี๋ยวโฆษณา เขาเล่นดาร์กไอ้เหี้ยดาร์กจีแหละ
อืม
ดาร์กสไตล์แรก เล่นกับเบฟดาร์กสไตล์แรกไอ้เหี้ยปาจิกาชิบหายเลยแล้วดาร์กสไตล์แรกแล้วเบฟแบบว่าเขาขึ้น3ก่อนไง
อืม
เลเวลขึ้น3ตามสไตล์ไม่ได้ เบฟก็ตีไปแบบธรรมดาบอลขึ้น4แล้วนะ
อืม
เขาก็ปาจิกาปาจิกา
ทีสองนี่ฝ่า ยิงไม่ได้
เป็นดาร์กสไตล์แรกเป็นดัตไอ้เหี้ยแล้วเบฟไม่ตายเข้าเทิร์นมันเบฟยังสไตล์ไม่ได้ แล้วที
อนาถนะ
แต่ดัตก็ปางตายแล้วไงไอ้เหี้ยแล้วก็ไม่ได้สไตล์เลยมีแค่ดัตตัวเดียวเป็นสไตล์ในคลิปนั้น เชี่ย เฟี้ยวสัส
นี่แต่กี้ยิงเราไม่ได้กดตัวเริ่มอ่ะอ๋อ
ยิงอะไรครับ
เออวะเออ
อ๋อใช่แต่ว่ายิงกดตัวเริ่มก่อนได้นี่นะ
อืมใช่ใช่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยกดทีเดียวกัน
หายเบิร์ดหายเบิร์ด
เออหายหมดอยู่ดีใช่ไหม
แว่น
ขอสักสองใบอ่ะ
หัวหมดเลยอะ
ได้
ชี้แหวนนะตียังไงเดิม ไม่ติด
มันไม่ติดใช่มันไม่ติด
แต่ว่ามีคนนี้ไง เปิดหาโอเปิดหาเป็นมา เอาเบรกอะ
จั่ว
จบกัน
สมกับเป็นการ์ดไว้นั่นยิง
ธนาคาร
จะไปจัดเบ็ดมาสแตน12ได้ไหม
ใส่จั่วกันเลยนะ
ก็จัดได้อยู่นะ
อติ
อุ้ยถ้าฮิตไงเดมแล้วก็เปิด5หาเบรสึใช่ไหม
ใช่แล้ว
ว้าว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 เข้าเลย
อุ๊ยมาแล้ว
โอ้ไม่ต้องหาแล้ว
รอดแล้ว
ไม่ต้อง
มีทิ้งไตพร้อม
ไม่มีเธอได้ต่อไปแล้วพลังไปนั่นแหละ
สกิลเลย
หา
หาเบส
อติเท่าไหร่อ่ะ
คิดไงจำยังเว้น
16 16
อ๋อใช่
16
22
22จิกะ
ก่อนนี้
เข้าไลฟ์เฟส
มีทางให้มันเบียดนอกเถินไหม
ไม่มี <laughs> ไม่ได้ดิ ถ้าติดเบสมันต้องเริ่ม attack step เราไง
เริ่มไม่แข่ง
มัน ถ้านอก turn ถ้าเราสามารถโจมตีนอก turn ได้มันก็สามารถปิดเบสได้เหมือนกันนะ
บวก4,000เอ้ยขอโทษไลท์ใหม่ด้วย
นี่ไง โรจีไอ แต่ก็ไม่ใช่แข่งเต็มอะเนาะ
เออไม่ใช่
ฟูเดซู
ไม่ใช่เป็นเฟสแต่ว่าเป็นแข่ง
ใช่
เอ๊ะมันเริ่มอะไร
เริ่ม attack step เรา
เริ่มต้นทุกช่วงการโจมตีของคุณอ๋อแต่ว่าแต่มันจีไฮเป็นเทิร์น
อืม
สกิลแวน
เป็นช่วงการตีของเขา
ใช่
ทิ้ง
โอเคเราจะเก็บเด็กนี้เข้ากูไว้นะเราจะไม่หยิบออกมาอีกนะ
เฮ้ยถ้า turn นี้ไม่รอดนี่ปกคลิปได้เป็นจากโก้จริงๆนะเว้ย
ไม่ไรด้วยเอา
เอาก็มัน
เป็นเบสจวนหนึ่ง
ไม่กด skill เบ็ดมานะมัน
เป็นไทเทนก็ได้นะเดี๋ยวเราตายให้
ลงมาสกิล
จากโก้อีกแล้วละ
จากโก้อีกแล้ว
ไปกี่ใบเนี่ย
ใส่สาม
ว่านะ
เดี๋ยวจะลดไปใส่สองนะจะใส่ฐานหนึ่งสักใบหนึ่งอะไรอย่างงี้
ก็แต่สามก็ได้โอเค
ก็
แต่ใส่ฐานหนึ่งเพิ่มเป็นอีกใบหนึ่งก็ได้
ใส่สามก็ ใช่ว่าจะทำอย่างนั้นอยู่เหมือนกัน
แต่ไม่เป็นไรหรอกเราก็แค่หลุดฐานกันบ่อยเกินเฉยๆ
ปกติไม่หลุดไงถ้าหลุดเยอะกว่านี้จะเปลี่ยนตัวเล่นคอนโลนะ
ทิ้งให้เบฟได้ให้บูทได้เบฟได้ที่อะไรล่ะ
ตะกี้คอเบฟมาจั่วยัง
3,000 จวดแล้ว
เจอแล้ว
จั่วแล้วนะ
เหมือนกูลืมกดสุดท้ายเลยแต่ช่างมันเถอะ ให้คนนี้4,000ก็ได้
พลังบวก8นะ
โอเคแบทเทิลเชียร์6เชียร์6เชียร์9เพราะว่ามีสแตนด้วย9 17
โดนลำจนตายแน่เลยปล่อยกันก็ได้
แวน สกิลแวน
จิ้ม
ยิงแม่งตัดเสร็จไปสัก <laughs> จีไปสามนะ คนนี้2นี่บวก5,000
วันที่เท่าไหร่นะ
วันตี26 26เชียร์ 6
29 32
32
ปกคลิปเป็นยังไงอยู่ที่
ดะ
การโจมตี
VS Royal Paladin Brave
เฮ้ยทิ้งเลยเหรอ
สอง ไม่เห็นไหม
เฮ้ยทิ้งไว้นั้นจริงเหรอเฮ้ย
เรารู้เรามีอนาคตเทิร์นหน้าหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
สกิล
โดนซอยตายพอดี
ทิ้งหนึ่ง กระโดดเข้ามา สองนี่บวกสองไอ้นี่บวก2,000เนาะ ไอ้นี่เบฟอยู่เป็น12 12บวก5 17เชียร์6 23
ขอ15,000
เราบวก4,000จากฐาน
อ๋อบวก 8,000 23เป็น31
8,000
31
หมดมือ รับไปเถอะไปกาดข้าง
คางเอโร่วงเล็บ
จากโคย
จาก
ไวเวิร์นสไตล์จากก็
มีคลิปแล้วเปิดดูได้เลย
เจ้ย โอเค
มึงมันโผล่ปกจากโก้เป็นปกไปเลยคลิปหนึ่งแล้วนะ
สกิล
มันจะเยอะกว่าเบนมาร์เลยนะเว้ย
บาร์หนึ่งโซนหนึ่ง
เดี๋ยวมันเป็นมาอะไรไม่มี
ซอยยับยับ ซอยยับยับ
ขอหมื่นด้วยนะ
ใช่10
ชาโก้ ไม่นะ
โอ้ยวันสไตล์จากกู
เวียนวะ